เขาจะมาทำอะไร โอ้โห
โอ้โห โอ้โหจะดื่ม
แล้วคุยติดเหลืองไหมเนี่ยไม่ติดเหลืองนะ
เออไม่มีไม่มี
ไอ้สัตว์นี่ฮะ โอ้โห สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
โมไปเรื่อย
ไปเรื่อยได
เย่ เย้
้ ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมากับรูปแบบใหม่เพราะว่าเนี่ย
ทำไม
สถานที่ก็ใหม่
ใช่
เขาเรียกว่าไม่ใช่บ้านหลังเดิมนะ
ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นคืออะไรวะคล้ายๆที่เดิมเลยแต่ไม่ใช่นี่คือคนละที่กันแล้วเปลี่ยนมุมมองในรูปแบบใหม่นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับผม ครับผม
reaction คลิปซึ่งเป็นครั้งแรกของโฟฟันนะ
อ่าครับผม
ที่มีการ reaction ซึ่งมันเกี่ยวกับไรเดอร์ด้วย
โอ้จริงเหรอเนี่ย
เกี่ยวกับ AI ไรเดอร์ที่เขามาทำกัน
โอ้
นะครับแล้วเป็นมีมกันหลายครั้งหลายคราวมาก
มึงคิดไปเองว่าเป็นมีมหรือเปล่า
กูคิดไปเอง
อ่าครับ
ไม่รู้มีอะไรทำแล้วดูกันหน่อยแล้วกัน
ใช่ฮะ
นะครับเรามาดูครับคลิปแรกนะครับก็คือคลิปของคาโดยะซึคาสะนะกำลังทำอะไรลองดูฮะ นี่ฮะ โอ้โห เขา กินกล้อง แต่ว่ากล้องนั้นเขาเป็นเค้ก
อ๋อกล้องเป็นเค้ก
หัวเราะเฟกเปล่า
ไม่มึงกับเฟกเปล่า
เอาเรียบร้อยประมาณนี้แล้วกัน
เออเรียบร้อย AI มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นะครับ ใช่ฮะปัจจุบันตอนนี้
โอ้
AI มันทำได้เยอะมาก
แล้วทำเป็นบ้าเป็นบอไปเรื่อยเลยนะ
ๆอันนี้คือรูปภาพธรรมดานะ
เอาจริงเหรอเนี่ย
รูปภาพที่ซึคาสะอาจจะถือกล้องแบบนี้และเขาเนี่ยก็สามารถทำให้มันกินเค้กพร้อมกับอีกมือหนึ่งถือก้อนเค้ก
อ๋อ ใช่ โอ้นะฮะ อันนี้เป็นวิดีโอมาจากทำมาจากรูปภาพ AI อ๋อ
ใช่ใช่ที่จริงอ่ะตอนนี้ในเน็ตก็มีเยอะแยะนะ
โอ้โห จริงเหรอเนี่ย
ก็มีแบบ AI แล้วก็ภาพในอดีตที่เขามาเปรียบเทียบกันอ่ะ
อ๋อ อ่านะ
ต่อมาฮะซึคาสะมาต่อเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้ไรวอตมาใหม่
อ่าใช่
ไรวอตดีเคดไดเวอร์
เออครับ
ลองดูว่าเขาจะทำอะไรต่อไปฮะ โอ้โหนั่งแดก
เฮ้ยหน้าเปลี่ยน
แล้วหน้าเปลี่ยนนะ
มึงหน้าเปลี่ยนนะ
ผมไม่รู้เนี่ย
มึงหน้าเปลี่ยนนะ
เอ๊ะหน้าเด็กลง
เออ ไอสัตว์ไม่ใช่สื่อสารละ
ไม่ใช่สื่อสารนะเอาดูอีกใหม่อีกรอบนึงฮะโอ้โห
อ๋อ
แล้วเขาอ้าปากกว้างเลยนะ
เออ
แต่คำมันเล็กนิดเดียวอ่ะน่าจะเขาน่าจะกอดเราอ่ะ
อ๋อ เกาะลาว
กอดเรา
และ AI generate ลาวเป็นไอ้ไม้เออ เออ
ไม่ต้องหลิวหรือไม่
ตะหลิว
เต้าหลิว
ที่เหมือนกระแสะเออ
อ๋อกระแสนะ
กระแสะแสะ
ใช้คำโบราณมากกระแสเอาต่อมาดีเคทให้จบเลยเอาภาพนี้โอ้โหนี่ตามมีมเลยนะ
มึง โอ้ เฮ้ยดีเขียนมาเนี่ยหรือบุ๊กวลี
ดีเคทมานะนี่วูรีนเดดพูลนะ
เออ
นี่หนังเพิ่งเข้านะ
ใช่
ตามนี้แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดดพูลกับวูรีนเข้ามานะเขามาจับมือนะ
โอ้โห
แล้วไอสัตว์ใครจับมือดีเคทอ่ะ
ไม่มีใครจับมือดีเขียนเลย
เนี่ยเขามายื่นมือนะ
เออ
วูรีนบอกไม่จับมือด้วย
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยวูรีนเนี่ยมือเขาธรรมดาเนี่ย
โอ้อะไรอ่ะ
แล้วดูหน้าตาดีเคเนี่ยผมนึกว่าดีเคร่างไวโอเลต ตานี่แหลมโฉบเฉี่ยวมาเลย
อย่าเรียกว่าตาแหลมหน้าก็เบี้ยวเลยเนี่ย
มึงดูโลแกนก่อนไอสัตว์วูรีนนั่งยิ้ม
เดินภูกูตาตีไปแล้ว
ตาตี คลิปต่อไปเนี่ยคลิปบันโจ นี่ฮะบันโจฮะ
เขาแปลงร่างเนี่ย
อีโวเข้าสิงนะ
เออ
เฮ้ยเขาทำเนียนนะข้างหลังมีรถด้วยนะ
เออ
เรียบร้อยไอสัตว์แดกหมด
แดกแดกอันนี้เป็นเยลลี่เหรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วแดกไม่หมดด้วยนะ
เฮ้ยหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนนะ
เอ้ย หน้าเปลี่ยนนะแดกหมดแล้ว เอ๊ะทำไมบันโจหน้าเปลี่ยนอ๋อเขาโชว์ด้วยว่าเขากำลังกินอยู่
โอ้มีโชว์มีโชว์
ต่อไปนะครับเป็นยุคสมัยของนี่บ้างคาซึนุบะโคตะ นี่น่าจะเป็นร่าง dark เลยคนนี้นะ
อ่าครับ
แดกเหมือนเดิมอีกแล้ว
โอ้โห
ลงล็อกซีนี่แดกหมดโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยฮะแล้วหน้าตาเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนนะเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่ค่อยเปลี่ยนมาก
ใช่ เล็กน้อย
โอ้เขากินนะ
โอ้โหมีซูมมีซูมด้วยโอ้โห
โอ้โหกลับมาทีหน้าเปลี่ยน
<laughs> อันนี้เปลี่ยนของแท้
โอ้โห เขาไปหิวมาจากไหนฮะเขาแล้วเขาใส่พายนะ
เออ สมเด็จอะไรเนี่ย
<laughs> สุเรศฮุนเซน
โอ้โห
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร่างนี้ คิวามิอาร์ม
คาชิโนกิ
อาคาชิโรกิอาร์ม
โอ้
<laughs> ไอ้ใส่กูมาหน้าแตกนี่ฮะโอ้เป็นผลไม้นี่ผลไม้เปล่า
โอ้ เออ เฮ้ยไอเนี่ยคิวามิเนี่ย
คิวามิ
โอ้ไม่คิวามิก็ไม่รอด
แดกหมด
อืม
เขาอร่อยนะฮะ
อืมใช่โอ้โหโอ้โห เฮ้ยหน้าเปลี่ยนออกสาวนะรู้สึกน่าจะเปลี่ยนออกสาวนะ
โอ้โหแดกหมด
โอ้โห ส้มส้มก็ไม่รอด
โอ้โห
อืม
โอ้ยหน้าตาเขาเข่งขรึมมาก
หน้าตาก็เปลี่ยนเป็นเหมือนกับพวกใช้แรงงานอะ
อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ปะทะกับโทโมริชิโนสุเกะนี่นะ
อะยังไงฮะ
อันนี้คือในตามในหนังเลยนะ
ในมูวี่เลยดีกว่า
นี่
โอ้โห
<laughs> นี่ AI เต้นนะ
ได้เทมสับกันนี่เต้นอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ยเขาดีใจมากไม่น่าเชื่อเลยว่าโอ้โห
โอ้ย โอ้ยเหมือน
มีการมีสวมวิญญาณนะ
ไม่เหมือนทะลุล่างอะไรเงี้ยไม่รู้
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ทะลุร่างนะ
เออ โอ้โห
นี่แล้วหน้าตานี่เปลี่ยนโคตานี่อ้วนขึ้น
หน้าตาเปลี่ยนใช่ใช่
เราดูต่อไปฮะอันนี้คือได้ร่างนี้มาแล้ว
เออ
ร่างของทั้งสองฝ่ายมาแล้วนะมีร่างไดกับร่างไกมูนะ
ใช่
นี่ไม่ได้ละ
อะไรอ่ะ แปลงร่างอะไร
แล้วหน้าตากูเปลี่ยนได้ยังไงเนี่ย
โอ้โห
<laughs> คือแย่งของอะไรกันมาเอ้
โอ้โห
ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนร่างว่ะ
ยเปลี่ยนร่างใหม่ เฮ้ย
เฮ้ยยังไงอ่ะ
โอ้โห AI เฮ้ยมันสู้ได้มันสู้ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยสู้สู้กันว่ะ แม่งสู้กันว่ะ
เฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ย
เออ
ไอ้ตัวไอ้เหี้ยมีผมด้วยเนี่ย โอเคนะจับมือนะ
โอเคจับมือละโอเค
โอเค เอาเหี้ยมาไปแดกกันต่อ
อะอย่างเงี้ย
คือเขาจะไม่กินไม่ได้
ใช่ คือเห็น item เป็นขนมหมด โอ้ย
โอ้ย
เออโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ต่อไปนะครับเป็นซีรีส์ใหม่ๆบ้าง
อะยังไงฮะ
สำหรับซีรีส์ของ Kamen Rider Zi-O
โอ้จีโอ
Zi-O ฮะมาแล้วโซโกะฮะ
โอ้โห
Zi-O2
จีโอ
เรียบร้อยสัตว์
ยังไม่ทันนะ
ไม่ต้องช่วยเกณฑ์หรอกเฮียแน่นแดกเลย
เออ แดกโอ้โห แล้วมันแบนๆขึ้นนะ
เฮ้ยเขาเต้นได้ด้วยนะ
เออมีเต้นว่ะ
เขาเต้นได้ด้วย
เออ
นี่เฮ้ยธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวผมจะเอา AI อ่ะไปให้คุณแจ๊ดเต้นบ้างดีกว่าต่อไปย้อนยุคหน่อย
เออยังไง
เกี่ยวกับสมัยเทนโดโซจิ
อ่าอ่า
นะครับรอบนี้เทนโดเขาจะมาทำอะไร โอ้โห
โอ้โห โอ้โหยัดเข้าไปหมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัวของไอ้เนี่ยเขาไอ้เหี้ยไม่รู้ทะลุคอหรือเปล่ายัดไปเลยนะแต่มันเป็นขนมปังว่ะ
โอ้โห เออ เออใช่
โอ้โหกินหิวนะ
โอ้โห เออ แล้วดูแก้มในปูดปูด
โอ้โห
โอ้เคี้ยวคำใหญ่มากเลยปูดเออ
เขาใช้ฟันหน้ากินนะเนี่ย
เออ เออ
หลังๆนี่กินทีอ้วนเลยนะ
ใช่
เอา
เอาเป็นเส้นละ
เขากินเส้น
โอ้โห
ไม่ได้หรอกขนมปังเมื่อกี้ไม่พอ
อ๋อต้องมีเส้น
ต้องมีเส้น
โอ้ โห พี่เทพยังไง
โอ้โห
โอ้โห
จุ๊บเข้าไป
อันนี้มี Hyper Sector นะ
เอา Hyper Sector แล้วข้างหลังนี่ไม่รู้จะพังลงมาหรือเปล่านะทุกคนนะ
มันยบยาบเลยข้างหลังนะ
อ้าวผมไม่รู้กลายเป็นแอปเปิลแล้ว
หน้าพี่เทพกูเปลี่ยนแล้วนะฮะ แอปเปิลเป็นอะไรเป็นปลาแล้วเป็นปลาแล้ว Hyper Sector เป็นปลา
โอ้โหเย้หน้ากูเปลี่ยนแล้วกินทีอ้วนเลยนะ
เออใช่
ผมจะเป็นปลาแล้วอ่ะทุกคน
เออเป็นปลาเป็นแอปเปิลกับปลาเฉย
คนนี้เลยกัน kamenrider กรีด
โอ้โห
พระเจ้าเอส ของเราเจออะไร
ผมขาวมาเลยนะ
นี่นะ อ๋อเขามีความรักหรือเปล่าเอส
อ๋อจริงอ่ะ มีโทรศัพท์ด้วยว่ะ
ไว้เขาจุ๊บโทรศัพท์นี่นะ
เฮ้ยเขาเขินว่ะ
เขาเขินนะอ๋อเขาโทรหาไทคูน
อ๋อเรียกให้ไทคูนมา
อ๋อเขารักไทคูนใช่ไหม
เออไทคูนน่ะรักเลยแม่งกอดแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคนะมา
ยังไงอ่ะ
<laughs> โอ้ยเขากรอบแบบดูดดื่มนะ
โอ้โห โอ้รักมาก
โอ้ยต่อเอ็กเขายิ้มหวานเลยนะ <laughs> ยิ้มหวานนะ
เออใช่ ยิ้มแป้นเลย
โอ้ยไทคูนเปิดปากว่ะ
เฮ้ยไทคูน เปิดปากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาไอ้โอ้แดก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหดูดดื่ม
แล้วคุยติดเหลืองไหมเนี่ยไม่ติดเหลืองนะ
เออไม่มีไม่มี
<laughs> ไอ้สัตว์
หน้ากากก็เปลี่ยนด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ยดูพลังงานชีวิตหรือเปล่า โอเคได้ชีวิตใหม่มาแล้ว
เออ
แต่หน้าเขาเปลี่ยนนะ
ใช่
เล็กน้อยนะเขาเท่อู้เขาเท่กว่าเดิมนะ
เออใช่
นางหมาเนี่ยทำแบบนี้บ้างนะ
อันนี้ร่างอะไร
ไทคูนบูจินสวอตนะ
<laughs> ต้องสวอนด้วย
นี่เขามีดาบไง
เออ
สวอตอันนึงแล้วกัน
เออ
กรีดต้องมีอันนึง
มีอีกอ่ะ
เอสทำอะไรต่อ นี่ฮะไม่กินไม่ได้
เอาไปอันนี้แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ต้องกิน
โอ้โห เอาหน้าเปลี่ยนด้วย โอ้โห
เรียบร้อย ผมไม่รู้ไส้หมูหยองหรือเปล่านะ ไอ้ห่ากินสักพักเริ่มหน้าฝรั่ง
เออ หน้าออกสาวด้วยเลย
ออกสาวนะ
โอ้โห
โอ้อ้าวยังไงฮะไทคูนว่าไง
อ่า มีอะไรนะไทยคุณมีอะไรวะเนี่ย
อ๋อเขากินด้วย
อ๋อเป็นแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
อ๋อเขาเป็นคู่จิ้นกันใช่ไหม
โอ้โห เออใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเฮ้ยมีปากโอ้โห
โอ้เขาไม่ปากอุ้ยน่ากลัวนะ
น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แล้วเขาไอ้ปากนี่ไอ้ที่ไม่คือเขานะ
ใช่
อ๋อโอ้ยมีเยิ้มนะ
เฮียโอ้ยมีเยอะ มีเยอะมีเยอะ
มีเยิ้มนะไส้ทะลักนะมันเยิ้มนะครับเอาไทคูนบ้างดีกว่า
โอ้โห มีไทยคุณเดี่ยวๆด้วยอ่ะ
ไทคูนเดียวๆก็ต้องมานะครับไม่ได้แล้ว
โอ้ยหน้าอย่างนี้กูว่าละ
โอ้ยดูด
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหย
คือเส้นมันเข้าไปในปากเลยคุณแจ๊ด
เออ
โอ้น่ากลัวมากเป็นผักนะ
โอ้โห โอ้กลายเป็นผักว่ะ
เออ
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยทำไมเขาโอ้โห
ไม่ได้หรอกกินเนื้อเยอะไป
ทำไมเขากินน่ากลัวอย่างนี้
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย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  นี่ไงเขาแปลงร่างหรือเปล่า
โอ้โหกินซอสกูเป็นไรเนี่ย
เออ โอ้ยเขาเป็นตัวแรกคูณป่ะเรามาดูพระเอกก็อตชานะโฮทาโร่เขาบอกเขารักสัตว์มาก
เอายังไงอ่ะ
ฮอปเปอร์หมายเลขหนึ่งนะนี่ฮะจุ๊บเลยเขารักมาก
โอ้โห เออรักจริงอ่ะ
เออ
แล้วมันดูด
ต้องถามว่าฮอปเปอร์เขารักหรือเปล่า
อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยมันไม่ได้จะแดกนะ
ดูดเขารักเขารัก
โอ้โห โอ้โหดูดื่มมากโอ้
ดูดดื่มนะ
โหโอ้โห
โอ้โห เขาจูบข้างหลังเลยนะ
เออ
จูบข้างหน้าพอต้องจูบข้างหลังด้วย
อันนี้เขารักจริงกับปากจูอ่ะ
อย่าบอกที่มึงจะแดกต่อนะไม่เอานะอ๋อเขารักเขารักอ๋อเขารักเฉยๆนึกว่าจะแดกซะละเห็นที่กูบอก
รัก
AI แม่งพี่แม่งทำแดกตลอดเลย
เออไม่มีอันนี้เป็นจูบ
ไม่มี สุดท้ายแล้วโฮทาโร่หน่อย
โหทาโร่อะไรอ่ะ
นี่
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้ละเขาเด็กทั้งคู่ไง
โอ้ย เออ
อันนี้นี่คือ AI นะ
AI ฮะ AI
เอากินไหมไม่กินนะ
ไม่กินน่ะ
ไม่กินด้วยนะ
โอ้โห
เอาตามนี้แล้วกันช่องนี้นะไปติดตามได้
แล้วไปติดตาม มานะ
ตามนี้แล้วกันนะสำหรับการ reaction แบบเล็กๆน้อยๆ
เออใช่
เห็นช่องอื่นเขาทำ reaction เราก็อยากทำบ้าง
อ๋อ
เราทำได้ฮากว่าไหม
เราไป reaction เลย reaction AI อย่างนี้นะ เขาแบบมาเป็นทรงเป็นไอตัวอย่างเป็นอะไรหนังดีๆอันนี้เป็น AI มาจูบมากินที่อะไรเนี่ย
เอาเขาชอบการกิน
อ๋อครับ อันนี้ก็น่าจะทำให้คนเนี่ยฮาได้เขาว่าดูคลิปเราเนี่ยเขาอยากฮา
เป็นอะไรนี่เป็นอะไร
เออ ผมคัดจมูก
อ๋อคัดจมูกใช่ไหม
เออ
ไหนปากกามาคัดหน่อย
มุกนี้ไปเล่นที่บ้านไป ผมให้ยายผมเล่นยายผมยังไม่ฮาเลยอะจริงมุกแบบนี้
พาไปหาหมอเลยสิเป็นไรฮะคัดจมูกทั้งวันเลย
อ๋อเราชอบมากมุกอาม่า ถ้าเกิดคนชอบคลิปอะไรอย่างนี้เนี่ย อาจจะมีอีกแล้วถ้าเกิดว่ากระแสมันดีการตอบรับมันดี
อุลตร้าแมนก็มีนะ
ใช่
อุลตร้าแมนก็มีแล้วเป็นอุลตร้าแมนมานั่งกินเลยนะโอ้โหน่ารักมากเอาจริงมีหลายตัวเลย
เอาจริงเหรอเนี่ย แล้วแต่ทุกคนนะถ้าเกิดทุกคนชอบนะช่วยกันดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไป
ครับ
นะฮะแล้วก็อ่ะถ้าวันนี้เราก็อยากมีช่องทางหนึ่งด้วยคือช่องของ Movie Dog
ยังไง
ใครที่อยากจะสมัครสมาชิกก็ไปสมัครที่ช่องนั้นได้50 บาทต่อเดือน อ่ะพูดต่อเดี๋ยวผมเจ็บปากละ
โอเคMovie Dog นะฮะสมัครได้นะฮะ50 บาทต่อเดือนที่ช่อง Movie Dog นะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากสมัครสมาชิกแบบว่าให้ใจเราหน่อยอะ
ครับ ยังไงอ่ะ
ที่ Facebook Fanpage 4 Fun Club
ครับผม
นะครับ 99 บาทต่อเดือนแต่ว่าสิทธิประโยชน์เท่ากันหมด
เอ้า
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเพจ
คืออะไร
Movie Dog อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
เออ ครับ
นะครับสามารถไปสมัครสมัครไม่ได้ติดตามแล้วกันเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรา
ติดตาม ใช่ฮะ
นานๆลงทีแหละเอาจริง
ล่าสุดเนี่ยเอ้ยมันมีลงคุณแจ๊แปลงร่างมีแล้วก็มีลงพวกเราไปเที่ยวเนี่ย ไปดูกันด้วยนะฮะ
ตามนี้แล้วกัน
ใช่
นะครับหรือไม่ก็ตอนนี้เสื้อเรา
เออ
ยังอยู่นะหนังแมวกับหนังหมีนะขายหมดทีนึงเดี๋ยวผมต้องใส่เสื้อดำแล้ว
ครับ ทำไมอ่ะ
นะครับเพราะว่า ต้องไว้อะไรให้กับตัวเองแล้วไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยขายไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องไปสั่งเสื้อดำอะเอาเสื้อดำไปขายดีกว่า
อ๋อ ขายไม่ได้อะ เออ ผมว่าต้องคนชอบใส่เสื้อดำเออ
เสื้อขาวไม่ชอบอะขาวมันสะอาดนะเป็นขาวเงี้ย
เสื้อขาว ไม่ชอบไม่ชอบถ้าเกิดเสื้อดำเนี่ยเสื้อดำคุณมอสเลียกีคนซื้อบาน
แต่ก็ดีกว่าแจ๊สใส่เสื้อน้ำเงินใส่เสื้อเหลืองอะไรเงี้ย
นะครับผม อ่า
เป่านกหวีดอะไรเงี้ย
อ๋ออันนั้นมึงหรือเปล่า ฮะ คุณมอสหรือเปล่าไบฟอร์แดดอะมึงอะ เอาผมขอโทษผมอยากหาเร็ว
เอาตามนี้แล้วกัน
ครับผม
นะครับหรือไม่ก็ตอนนี้เนี่ย
อะไร
ทิปมีเราก็มี
ใช่
โดเนทกันมาได้เหมือนน่ารักเหมือนใครนะ
แน่นอน เหมือนคุณ GMA Project
โอ้ยตอนนี้ผมต้องพูดถึงเขายาวๆเลยเพราะเขานี่บริจาคมาทั้งหมดหลายหมื่นเลยนะ
แน่นอนฮะ ใช่
รวมๆนี่ 4-5 หมื่นแล้วนะเขาเรียกน่ารักมากถ้าเกิดเจอหน้าเนี่ยคุณแจ๊คเนี่ยถึงจะไม่รู้ว่าเป็นเพศไหนก็ตามจูบเลย
เออ ครับผม แล้วดูดปากเหมือนใน AI นี่เลย
ก็เรื่องโฮทาโร่เนี่ยเขาใจเด็ดมาก
ใช่ฮะ โอเคนะ
เอาตามนี้แล้วกัน
เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
<coughs> โอ้โหอะไร ไปปิดไป